วันนี้มีเซียนพระคู่นี้นะคะ มาจัดงานสร้อยคู่พร้อมกันอีกแล้วค่ะ ผู้ชายนะคะก็อยากได้สร้อยคอตันๆยืดหยุ่นดี พี่ผู้หญิงก็อยากได้สไตล์เดียวกัน จับไปจับมานะคะ ก็เลือกจะเอาลายไหนดี น้องก็แนะนำนะคะ ผู้ชายอยากได้ห้อยหน้าหนึ่งหลังหนึ่งผู้หญิงอยากห้อยแบบองค์เดียวมาตรฐานสากลค่ะ ไปจับมาลูกค้าชอบลายตันค่ะ เราไปดูกันว่าพี่เขาได้ลายไหนนะคะ และงานพระนี้ก็มาให้ลำบากใจ เพราะว่าตัวกรอบที่พี่ที่เรียกมาเป็นกรอบนี้นะคะเขายัดมาค่ะ กรอบเดิมมาคือแน่นฟิตมาก ถ้าแกะออกมางานเข้าเลยนะคะนั้นลูกค้าจึงเลือกใช้อะคริลิกเดิมนะคะแล้วก็ใส่กรอบใหม่ที่หน้าร้านเป็นกรอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแบบพร้อมเปลี่ยนที่หน้าร้านค่ะ ก็ทำความสะอาดของตัวอะคริลิกให้ดูใสขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือสร้อยลายที่พี่เขาได้เป็นแบบคู่กันเลยค่ะซีตองตันลายยืดหยุ่นทิ้งตัวดีที่ซ้อนแนะนำน้ำหนักสามบาทนะคะส่วนพี่ผู้ชายได้น้ำหนักห้าบาทห้อยหน้าหนึ่งหลังหนึ่งลายซีตองตันเหมือนกันเลยค่ะ ห้อยแบบนี้คือฟินมากนะคะหนึ่งหน้าหนึ่งหลังฟินๆเลยจับคู่กันนะคะพร้อมกับงานเลี่ยม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกค่ะของแบบนี้นะคะตั้งใจเดินทางมาที่ร้านกับสร้อยคอเซียนพระลายตันๆห่วงคู่ตันที่ของมันต้องมียังไงก็ต้องจัดถ้าสร้อยคอเซียนพระต้องมาที่ร้านทองรักสิริคลองหลวงนะจ๊ะไม่ผิดหวังจ้า